ผมวันนี้อยู่กับJorPaRdoนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับสถานที่วัดนะครับผมในบ้านJorPaRdoนะครับผมไปดูกันไปโอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศรอบๆวัดคือวัดก็จะประมาณนี้นะครับโอ้แบบเช้านี้นี่เป็นวันที่แบบสดใสมากๆดูแบบโอ้โหวัดบ้านเรานี่แบบมันจะธรรมชาติล้วนๆนะไปดูรอบๆกันว่ามีอะไรบ้างวัดที่วัดผมนะเจดีย์ก็จะประมาณนี้นะครับผมดูเจดีย์ครับดูอะไรเจดีย์แล้วก็จะฝั่งนู้นก็จะเป็นกุฏิของพระนะฮะดูครับโอ้โหแบบธรรมชาติมากท่านผู้ชมคือแบบว่าถ้าท่านผู้ชมได้เข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ามาเข้ามาที่บ้านแห่งนี้นะครับผมก็สามารถมาเที่ยววัดได้ครับผมเพราะว่ามีสถานที่กว้างพอสมควรนะฮะนี่ข้างล่างก็จะเป็นกุฏินะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีกุฏิเหมือนกันแหละฮะแล้วก็ มีห้องน้ำของพระ ตรงนี้นี่เป็นของพระนะครับผม แล้วก็ของโยมนี่จะอยู่อีกฝั่งที่ผมเริ่มถ่ายเมื่อกี้นะครับผม หน้าวัดนะครับผม ฝั่งโน้นนี่จะเป็นห้องน้ำของวัด ของโยมนะครับผม ท่านโยมนะฮะ โอเค นี่กุฏินะฮะ อันนี้คือกุฏิหลังนี้นี่ พ่อผมนี่แหละเป็นคนทำนะ นี่แบบ อันนี้ก็แบบไม่ใช่แค่พ่อผมแหละ แต่ว่าแบบทุกคนอ่ะมาช่วยกันนะฮะ โอเค แต่ว่าหลังนี้เป็นงบของคนต่างประเทศนะครับผม ส่งมาให้ แล้วก็ให้ชาวบ้านสร้างให้พระนะครับผม นี่กุฏิ ส่วนนี้นี่จะเป็นศาลานะ คือถ้าพระเข้ามาหรือว่าธุดงค์เข้ามานะครับผม ก็จะเชิญให้แบบมานั่งแบบสนทนากันหลังนี้นะฮะ ในส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นอะไรนะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนเช้าจะมาต้มชา จะมาต้มน้ำดื่มอะไรนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ อันนี้คือฝีมือของพระนะฮะ พระรูปหนึ่งครับ ที่เคยมาอยู่ประจำตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้คือท่านแบบไปธุดงค์ที่ต่างประเทศนะครับผม ยังไม่กลับนะฮะ บอกว่าแบบจะกลับมาเยี่ยมเยียนอะไรนะ วัดนานๆ ทีนะครับ จะกลับมาเยี่ยมเยียนนะครับแบบ โอเค อันนี้คือห้องน้ำของอะไรนะ พระนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็หลังสุดท้ายนะ หลังสุดท้ายก็เป็นกุฏิเหมือนกันแหละ นี่ โอ้โห แบบท่านผู้ชม คือแบบว่าน่านอนนะท่านผู้ชม นี่ แบบดูรอบๆ นี่จะมีแต่ต้นไม้นะ ผมเคยแบบเคยเข้าไปในเมืองนะท่านผู้ชม แบบไม่เห็นต้นไม้อย่างนี้นะ แบบมันไม่ร่มรื่นประมาณนี้นะครับผม โอเค เราจะไปดูฝั่งโน้นว่ามีอะไรบ้าง ไป ฝั่งนี้นะท่านผู้ชม มาดูฝั่งนี้ ส่วนอันนี้มันเป็นหลังอะไร เป็นหลังอะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ อันนี้คือจะเป็นแบบเขามาหาฟืนแล้วก็มากองไว้ตรงนี้นะครับผม เป็นฟืนนั่นแหละ โรงฟืนนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้นี่คือฟืนหมดแล้วนะท่านผู้ชม ส่วนหลังนี้นี่มันเป็น ตอนนั้นนี่เป็นที่นั่งพักเนี่ย แต่ว่าตอนนี้มันเก่าแล้วนะ เราต้องรื้อแล้วก็ต้องสร้างใหม่ละ อันนี้คือ พระองค์ดำ พระองค์ดำที่วันพระเขาจะขึ้นมาสวดมนต์ จะมาไหว้จุดเทียน แล้วก็ตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้นี่ ต้นไม้ต้นนี้นี่เขาว่าเขาว่านะท่านผู้ชม ผมไม่ได้ลบหลู่ ผมไม่ได้โม้ขึ้นมานะ คือต้นไม้แห่งนี้มันมี เขาเรียกว่ามีเจ้าที่เฝ้าดูอยู่นะครับผม อันนี้คือต้นนี้นี่จะเป็นท่านหญิงนะ จะเป็นผู้หญิง พระที่มาอยู่นะครับผม ก็เห็นนะครับผม อันนี้คือผมก็ไม่รู้ด้วย แต่ว่าผมเชื่อแหละว่ามันเป็นจริงแหละ เพราะว่าถ้าพระบอกให้เรานี่แบบเราต้องเชื่อละ เพราะว่าพระนี่แบบไม่โกหกนะ นี่คือเขาตอนเช้าเขาจะ นี่ ถ้ามีงานหรือว่ามีอะไร ก็จะเอาอาหารมาให้นะครับผม เอามาให้ทานนะครับผม มีศาลเล็กๆให้อยู่นะ ต้นไม้ต้นนี้นี่นานมาก นี่ต้นไม้ต้นนี้นี่ผมบอกไว้เลย 100 ปี เกิน 100 เกิน 200 ปีนะครับผม ต้นนี้นี่ใหญ่ที่สุดในวัดนะ โอเค แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะท่านผู้ชม เพราะว่าวัดบ้านผมนี่น่าจะมีแค่นี้แหละ แบบพื้นที่เราไป ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรนะ ห้องน้ำของท่านโยมนะฮะ โยมที่เข้ามานะครับผม โอเค เราจะพาท่านผู้ชม อ๋อ มีโรงอาหารด้วยท่านผู้ชม โรงอาหารอยู่ข้างล่างนะ มีโรงอาหารอยู่ข้างล่าง ปิด ท่านผู้ชม อันนี้คือจะเป็นโรงอาหารนะ โรงอาหารจะอยู่โซนนี้นะครับผม ทางขึ้นแล้วก็ลงมาตรงนี้ เจอ ถ้าขึ้นมาจะอยู่ทางขวามือนะ นี่คืออยู่หลังแรกเลย นี่คือจะเป็นโรงอาหาร เราจะพาไปดูห้องน้ำของโยมกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานนะ ที่ล้างจานจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำของโยมนี่จะอยู่ตรงนี้นะ จะอยู่หน้าวัดเลย แต่ว่าของพระนี่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่คือของโยมนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ แบบท่านผู้ชมท่านไหนนะ แบบอยากจะมาแบบยังไงอะ มาสร้างบุญเหรอ เขาเรียกว่ายังไงไม่รู้ นี่ห้องน้ำก็แบบ มันก็เริ่มเก่าแล้วนะ ตั้งแต่ผมอยู่ ป.3 นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็แบบมันเลยแบบประมาณ 10 กว่าปีแล้ว ประมาณ 10 กว่าปีแล้ว นี่ห้องน้ำของโยมนะ มันก็สะอาดสะอ้านดีนะท่านผู้ชม นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ของผู้ชายฝั่งนู้นของผู้หญิงนะ นี่จะมีแบบถ้าท่านผู้ชมเข้ามาพักในวัดนะ ก็จะมีนี่ที่อาบน้ำก็จะประมาณนี้ ผู้หญิงผู้ชายก็จะมารวมอาบกันตรงนี้ แต่ว่าต้องแบ่งกันนะ แบบว่ารอบนึงนี่ผู้ชาย แล้วก็รอบหลังนี่ผู้หญิงประมาณนั้นนะ โอเคท่านผู้ชม ผมก็มี <laughs> ประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติ๊ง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 ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะว่าวัดสถานที่ว่าวัดบ้านผมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใครมีงบอะไรแบบมีทุนหรือว่าแบบจะมาสร้างอะไรนะ สร้างบุญร่วมกับเรานะครับผม ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ